สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับออมแอม Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำกระทง เนื่องจากวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ ก็จะมาทำกระทงกัน นี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีใบตอง มีต้นกล้วยเนาะ แล้วก็มีใบเตยเอาไว้ทำดอกไม้นะคะ
เราจะมาทดลองการลอยดูว่ามันจะลอยหรือจะจม อุ้ยครับ พอดีเพียบเลยครับ จมครับจม
อีกอันหนึ่งอะเอาอีกอันมาลอง
อันนี้เดี๋ยวต้องพันเลยครับ
ได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าจะต้องตรวนออกออกนิดนึง มันชันครับมันชัน
อ๋ออันนี้กัน
มันไม่เท่ากันครับเนี่ย
ได้ไหม
ได้ครับ
เอียงปะ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้องไปตรวนก่อนครับ
เอาเอาเอาชู <laughs> เมื่อกี้เอาไปลองลอยดูนะคะ มันก็เกือบจมนะ ก็เลยเอามาเอาออกนิดนึง โอเคค่ะทุกคน ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปลองกันค่ะ ที่เดิมเมื่อกี้ นี่ อันนี้คือเหลาออกนิดนึงแล้วนะคะ บางลงนิดนึงแล้วนะ โอ๊ย โอเค เหมือนมันจะเอียงเอียงอีกนะคะ มันก็ยังเอียงอยู่เนาะ ป้ามันยังเอียงอยู่เลย เยอะ มัน มันปิ่มปิ่มน้ำนะ เหมือนข้างนี้มันจะหนากว่านะคะ แล้วข้างนี้มันจะบางกว่า ข้างนี้บางกว่ามันก็จะจม มันไม่เท่ากันอะ นี่ เนาะ มันไม่เท่ากัน ข้างนี้มันจะแบบ ข้างนี้มันจะเหนือน้ำขึ้นมาเยอะกว่านะคะ ไป เดี๋ยวเอาไปให้เจเหลาออกอีกนิดนึง ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
อ่าเอา กล้วยมาตั้ง แล้วก็เอาใบ กล้วยมารองเพื่อจะทำที่รอง
ที่แปะอยู่คืออะไรคะ
อ่าตะปูเข็มครับ
<laughs> ใช้ตาปูเข็มในการแปะ ใบกล้วยให้ติดกับ ตัวกระทงนะคะ <laughs> การมะพร้าว
เด็กๆไม่รวมไอ เด็กๆไม่ควร ทำนะครับเพราะตะปูจะแทงมือ
ดูท่านั่งก่อนนะ
<laughs>
<laughs> ดูท่านั่งก่อนนะคะ
มันอันตรายทุกคนพับอันนี้อ่าพับพับสองสองข้างเข้าหากัน
ไม่ได้ยินกันเลยนะ
อ่า
ไปเล่นดีแล้วไหม
แม็กไว้
เอาเนี่ย
แม็กไว้
ทำงาน
แล้วก็ตัด
ใครก็ มันคือใครฮะ
กิ๊กใครอะ
ไม่ใช่ลูกแม่กันนั่น
แล้วก็เอามาซ้อนกัน เอาสามอันมาซ้อนกัน โชว์กล้องหน่อย นี่ จากนั้นทำยังไงต่อคะ
แม็ก นั่นแบบนี้ให้มันเข้า ด้วยกันอืม แล้วก็ตัดท้ายให้มันเสมอกัน อืมแล้วก็เอามาใส่ประกอบ
ตัดท้าย
อืม
แล้วก็เอามาติดที่กระทงเลย ใช่ไหม
ใช่ครับ ติดไว้ได้ไหม แล้วก็มาแล้วก็เอามาทำมาเรื่อยๆ
อยู่ดีเจ้อ้อข้างข้างมัน
ทำแบบเดิมจน
จนให้รอบ
รอบเลยนะคะ ดอกไม้ที่เราจะเอามาใส่ในกระทงในวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดอกเบญจมาศนะคะ สีแดงสดแบบนี้เนาะที่เรานั้นปลูกเอง ภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ เราปลูกกันเองเนาะดอกนี้นะคะ นี่สวยมากๆเลย อันนี้คือ แสงหมดแล้วนะคะ <laughs> แต่ก็ยังสวยอยู่ แล้วก็จะมีดอกกุนหยีนะคะ หรือดอกบานไม่รู้โรยนั่นเอง วันนี้เลือกใช้เป็นสีขาวค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีใบเตยเหมือนที่เราได้บอกไปที่ต้นคลิปนะคะว่าแอมเนี่ยจะเอาใบเตยนะคะมาพับเป็นดอกไม้นั่นเองนะคะ ใส่ในกระทงด้วย
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴.
ในส่วนของการทำใบตองนะคะ แอมทำไม่ค่อยเป็นเนาะ แต่เจเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะคะ ก็เลยให้เจรับผิดชอบหน้าที่นี้ไปนะคะ ในการพับใบตองนั่นเองค่ะ
นอนมันไม่มีทุกคนของข้างนเนี่ย เนี่ยพับพับปะเนี้ยไม่
ตายเลยวันนี้เรา
ไปพับปะเนี้ย
โอ้ประเด็นนี้มึงให้รองข้างบนก่อน
ลงให้ข้างบนนะ
รองข้างบนด้วยว่า
เอา
ต่อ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 โล่งไหม อ่ะ
พี่ แม่ทำถึงเคสเสร็จแล้วมันมาทอด
เออ แล้วนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วแม่มันลดแล้วนี่มันแทงเนี่ยลึก
มาไม่ทำไม่ใช่เองโยที่ได้ยังอีกจานก่อนเรียกไปโทษกบซึ่งก็ใส่ไหม
ไม่แต่เลย
ว่าแม่ไม่เอาจริงทีอันเจ้าแม่ลองลองก่อนเข้าใจไหม
ให้ลองเพลงเนี่ย
อ๋อไม่ใช่หรอก เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดอะไร
มึ
เราไม่กระตาต่อตู้มันไม่
กินมาเลย
งก็ทากัน
หลังจากที่ม้วนใบเตยเสร็จแล้วนะคะ ก็นำดอกไม้ใบเตยเนี่ยนะคะ ลงมาใส่ในกระทงกันเลยจ้า เรียงแบบนี้นะคะ ไปให้จนเต็มกระทงเลยนะคะ แล้วก็ค่อยเอาดอกไม้เนี่ยใส่ข้างในอีกทีหนึ่งเนาะ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나.
แล้วก็หนุ่มตัวนี้เลย
เอาพูดครับ
อันนี้เป็นดอกเบญจมาศ อันนี้ ดอกไออันนี้ใบเตยทำมาเป็นดอกไม้
ใบเตย
อันนี้ดอกดาวเรือง อันนี้ดอกกุญหยี
ดอกคนนี้เนี่ยคนยี่
สวย
รถบ้านไม่รู้ด้วย
ดอกบานไม่รู้โรย เสร็จแล้วไหม
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว เอาถือดีๆเร็วถือดีๆ
อันนี้
นี่ เจเป็นคนทำนะคะทุกคน เก่งมากเลย เอาละค่ะ ก็ได้เวลาไปลอยกระทงกัน ไปดูนะคะว่าเราลอยกระทงกันเป็นยังไงบ้าง
Oh, light me up with a bright smile on now. Take me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night.
เวลาปล่อยปล่อยเบาๆนะ เดี๋ยว มันดู
Now waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is all around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie, to my love.
เอา อธิษฐานก่อนคะป๊าป๊า
Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh.
เอาปล่อยได้เลย
Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know? You look into my eyes and felt a feeling
อุ้ยไล่กลับแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปเลย
อันไม่อันไม่อันไม่เจ
นู่นนู่นนู่นไปเลยไปเลยไปเลย
บาย
ไปเลยบ๊ายบาย
Oh yeah, the moonlight around us. You look into my eye, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. To my love, let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down now. More give me hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now.